ครับสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นนิเคอิบ่ายนะครับ ของวันที่ สิบแปด นะครับ ผมให้เลขไว้เป็นแนวทางนะครับ เลขวิ่งเลขรูดอ่ามีศูนย์กับห้าตัวรองคือสองนะครับ อ่าจับคู่เด่นนะครับ ก็มี ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก ห้า แปด ห้า เก้า ห้า หก แล้วก็ สอง แปด สอง เก้า สอง หก ตัวกันมี หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก แล้วก็ สี่ แปด สี่ เก้า สี่ หก ครับถ้าไงก็ขอขอบคุณนะครับ อ่าส่วนรอบเช้านี้ก็ผ่าน <laughs> รอบรอบเช้ารอบเช้าอ่านี่ครับ อันนี้มันเป็นรอบเช้านะครับ ผ่านนะครับ ก็เข้า เข้าตัวนี้ครับนี่ <laughs> เก้า เก้าก็ผ่านนะครับ เนี่ยรอบเช้า ผลผลการออกนะครับ ครับยังไงก็ขอขอบคุณนะครับเพราะว่าอ่ามันมันก็มีเข้ามีหลุดนะครับ อ่ะนี่ครับ อ่าอีกเที่ยวหนึ่ง ครับถ้าไงก็เดี๋ยวรอบบ่ายเรามาลุ้นกันต่อนะครับ ขอให้เฮงๆทุกท่านนะครับ ครับ สวัสดีครับ